หายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของนางครับพร้อมหน่อยครับเพิ่น พร้อมสิฟังเพลงแล้วครับเอาวิญญาณข้าไปแทน
ได้ โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมสิพาท่านผู้ชมครับ มาขอโชคขอลาภ จาก วิญญาณเชือก ผูกคอสาวทองกลมครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมกะบ่ได้มา หาวิญญาณสาว พร้อมกับลุงน้อยเพิ่นกะดนผู้สมควรครับซึ่งเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นมาเข้าฝันครับ ว่าลูก อยากกินนมอยากกินขนมครับ ในความฝันนะครับ ผมกะ ต่อรอง กับเพิ่นครับเนาะว่า ถ้า ซื้อนม ซื้อขนมมาให้ลูก ขอได้ไหม วิญญาณสาวเชือกผูกข้อครับเพิ่นบอกว่าจะขออะไร สิให้ได้เท่านั้นครับ ผมก็บอกว่าไม่ขออะไรมากมายครับขอแค่โชคลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวเดียวกับสองตัวครับ สิให้ผมเลยบอกครับเพิ่นรับปากว่าสิให้ครับวันนี้ครับเพราะฉะนั้นครับ มื้อนี้ผมจึง สิเดินทางครับเข้าไป ตรงบ้านร้างนะครับเนาะ เป็นบ้านที่ว่าเพิ่นเคยแต่งงานกันครับและกับเพิ่นได้จบชีวิตเดี๋ยวตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นป่าช้าเนาะเนาะเป็นป่าช้า ซึ่งบ้านของหญิงสาวทองกลมครับพูนอยู่ตะพุ่นนะครับเนาะ ต้องเดินลัดเลาะป่า ไปครับเพราะอย่างครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอารถเข้ามาได้ครับ ตามมานะครับเนาะ เป็นกระยาครับ อ๋อครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอบอกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางกันนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางหลายมีผู้ขาเข้ามาหาวิญญาณของสาวท้องกลม มาขอโชคขอลาภจากเชือกเสด็จเนาะก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้สาธุสาธุ ครับตามมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขนาดยังโมท่านหอดครับเพิ่นกัแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เห็นครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ทางทางที่ลม ไม่มีครับ เอาละครับแสดงว่าวันนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับเนาะเป็นบ้านของ สาว ท้องกลมครับ เพิ่นในวัยเพียง ยี่สิบเก้าปีครับเพิ่นอายุแค่ยี่สิบเก้าปีครับซึ่งกับผ่านมาบ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วครับซึ่งวิญญาณพ่อบุญน้อยเพิ่นเนาะครับเนาะก็ยังบ่ทันไปผุด ไปเกิดครับครับท่านผู้ชมครับซึ่ง สาเหตุเดี๋ยวไปถึงหมู่หันครับผมสิเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า เป็นหยังเล่าต้องตัดสินใจสาเหตุมาจากอะไร ตอนนี้ใครเดินทางไปหอดบ้านไปก่อนนะครับเนาะตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไก่สิหอดบ้านเพิ่นก็แห่งแสดงปาฏิหาริย์เห็นครับท่านผู้ชมครับ ปาด วิญญาณเพิ่นเฮี้ยนเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ สามารถสาธุเด้อสาธุผู้ขา บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดและก็ไม่ได้มารบกวนวิญญาณนางพร้อมกับลูกน้อยแต่อย่างใดแต่มา ตามความฝัน นางเป็นคนมักเสียงเพลงครับซึ่งผมกะบ่ได้มาลองให้นางฟังกะโดนพอสมควรนะครับเนาะ และกะบ่ได้มาหานางโดนพอสมควรครับจนเพิ่นมาเข้าฝันครับอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ บ้านนางนะครับเนาะเป็นบ้านหลังนั้นครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนครับเรือนหอของคนบ้านนอกครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะไม่ใหญ่โตมโหฬารอยู่ตามมีตามเกิดตามท้องนา เต่ามากก็ออกไปหาขุดกระปูไปหากบหาเขียดเนาะครับเนาะเพื่อที่จะเอามาทำกับข้าวให้กับสามีนาง แต่ว่า ยังไม่จะพูดครับท่านผู้ชมครับให้ไปถึงสถานที่ที่บ้านเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะ นี่นะครับเป็นบ้าน สวรรค์ของนางครับซึ่งเพิ่นแต่งงานกันครับก็ออกเฮือนมาอยู่นี่เนาะครับเนาะ กับผ่านมาหลายปีครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวผมก็ได้เนาะมาบอกกล่าวผมก่อนครับ บอกกล่าวกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับมาปรับกับเพิ่นทักทายทันทีครับกับแก่อุปาย กับแก่ครับกับแก่ลูกครับ แสดงว่าวิญญาณของนางครับเห็นบ่ สาธุสาธุนางเอ้ยมื้อนี้ผู้ข้าก็ได้มาตามความฝันว่าลูกของนางอยากกินนมอยากกินขนมและก็นางอยากฟังเพลงแต่ว่ามีข้อแม้ หลังจากเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างตามวัตถุประสงค์ของนางแล้วขอให้นางจงให้โชคให้ลาภทั้งสามตัวสองตัวให้ตรงๆสาธุเด้อนางเด้อสาธุ ครับ ครับท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องครับ เอาละครับแสดงว่า เป็นลูกของนางครับ สาธุสาธุนางอุ้ย เอาจะได้ดีครับ ถ้าหากว่านางรับหูรับสารจงออกมา จงออกมาเด้อนางเด้อมื้อนี้สาธุสาธุ เอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบอกกล่าวกับวิญญาณนางเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเข้าไป ในบ้านของนางครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา เอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นแวบๆเสือขาวๆครับแสดงว่าเป็นวิญญาณนางแน่นอนครับสาธุสาธุ ใส่เสื้อสีขาวครับท่านผู้ชมครับ หายเข้าไปแล้วครับหากว่าผู้ขาเห็นยังบ่ถือบ่ควรสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่ง นั่งนั่งหายไปครับย่างหายไปแล้วก่อนอื่นผมสิขอจุดเทียน จุดธูปบอกกล่าวสำหรับเนาะ ถึงนี้ผมก็เดี๋ยวมากับสับปะเลอให้เราครับ ไม่ใช่ว่า ติดก่อนเนาะอาสาธุติดอยู่ครับท่านผู้ชมครับติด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  เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ยังไม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะ อายุนางครับ ยี่สิบเก้าปีนะครับเนาะเพิ่นแต่งงานกับสามีเพิ่นครับ นางได้ตั้งท้องครับ ได้ แปดเดือน ย่างเข้าเดือนที่เก้าครับ จะคลอดแล้วแต่ปรากฏว่าครับ นาง ได้ตัดสินใจครับ สาเหตุนะครับเนาะกับเพราะว่า สามีนางครับ ช่วงหลังๆสามีเพิ่นเปลี่ยนไปนะครับเนาะ เปลี่ยนไปมาก เพิ่นเริ่ม กินเหล้าแสดงอาการเกรี้ยวกราด ด้วยเหตุที่ไม่สมควร เหตุอีหยังกะสร้าง เมียเฮ็ดหยังก็บ่ถือใจ กะด่าเมียครับด่าเมียเพิ่นจังสั่นจังสี่อีนั่นอีนี่ เอาละครับเมียก็พอทนได้นะครับเนาะผัวด่าก็ยังทนได้ แต่นางก็ยังคิดน้อยใจอยู่เพราะว่าตั้งท้องนะครับเนาะ แต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ สามีนางครับเมื่อหนึ่งกระเด็ดผ้าหญิงสาวนะครับเนาะพาหญิงสาว หน้าตากระซัดสวยแล้วครับ เขามาอยู่บ้านหลังนี้ครับ มาอยู่บ้านหลังนี้ โอ้ครับถ้าเป็นผมผมก็รับไม่ได้นะครับเนาะ รับไม่ได้จริงๆครับ ถ้ามาอยู่บ้านนั่นนี่ครับ ตอนแรกนางก็ทำใจคิดถึงลูกที่อยู่ในท้องกับคุยกับสามีเพิ่นดีๆครับ แต่ว่าครับ สามีเพิ่นกะบ่ยอมเลิกยอมลากับหญิงสาวคนนั้นครับ วันต่อมาเนาะครับเนาะ นางก็ได้นั่งคิดน้อยใจครับ คิดน้อยใจ กับชะตาชีวิตของตัวเองทำไมสามีต้องเป็นแบบนี้นางก็ตัดสินปัญหาคิดคนเดียวก็คิดบ่ออกว่าได้ปรึกษาหารือไผครับ อ่ะ เมื่อนั้นครับ สามีนางออกไปทำงานเนาะครับเนาะ นางก็ได้ตัดสินใจครับ ตัดสินใจครับ สาธุสาธุนางเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผู้ขาเดี๋ยวมาเล่าเรื่อง เว้าเล่าความเก่าความหลังบ่ได้มีเจตนาอย่างอื่น สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับบัดนี้นะครับเนาะ นางกลับมาเข้าฝันผมครับว่าลูกน้อยอยากกินนมอยากดื่มนม และก็อยากฟังเพลง นางก็มักฟังเพลงครับ อีกอย่างครับผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้นะครับเนาะ ผมแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้นางโดยตรงครับ ทำไมนางต้องจบชีวิตในวัยอันไม่สมควรครับเนาะซึ่งเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเก้าปีลูกน้อยอยู่ในท้องก็ใกล้จะคลอดแล้ว ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ทำไมสวรรค์ จึงไม่เอาชีวิตของชินบาร์เบอร์ ไปแทนนางครับ เพลงนี้ผมแต่งขึ้นมาและสิมาลองให้นางฟัง เอาวิญญาณข้าไปแทน ก็หมายความว่าเอาวิญญาณผมนี่แหละครับไปแทน ให้นางกับลูกน้อย อยู่ จะดีกว่าครับท่านผู้ชมครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเนาะผมกสิ ป้อน ขนมครับ อัญเชิญ วิญญาณลูกน้อยของนาง ให้ออกมากินขนมตามความฝันมื้อนี้ผู้ขาก็ได้ซื้อขนมมา มาเด้อออกมากินขนมละหลาเด้อบาน อย่างไรเนาะหลาเนาะหิวแห้งบ่อะกินขนมหรือกินนมเด้อบานเนี่ยป๊าดครับแม่เพิ่นคงสิเดี๋ยวเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเสียงเด็กน้อยฮ้องไห้ครับ แสดงว่า ลูกได้ท้องเพิ่นครับเพิ่นรับลูกครับอ่า มากินนมละหลาเด้อบานนี่อุ้ย
อืมเพิ่นดีใจบ่
นั่นจีล่ะมากินนมหลามาสาธุสาธุ
เพิ่นเห็นลุงชินเพิ่นมา
แม่นเพิ่นดีใจเพิ่น
ดีใจเพิ่นได้นี่
สำหรับแม่ บ่ทันให้อีหยังเด้ ต้องให้โชคให้ลาภให้ถือก้อนหมู่นี้ค่อยสินำสิ่งของต่างๆเอามาไหว้ให้กับนางเข้าใจเนาะนางเนาะเป็นจังซั่นไปเลย
ไปทาง เออโอ้ยโอ้ย
ยังคือเป็นจังซั่นบัดนี้
โง่โง่
แสดงว่าวิญญาณของนางเพิ่นรับรู้แล้ว
เพิ่นว่าเออลุงสัปเหร่อ
เออ
หนูก็เป็นจังซี่เพิ่นว่า
อืม
ชีวิตของหนูก็เป็นจังซี่เพิ่นว่า
โอ้
ที่ว่าเพิ่นฮู้ว่าแล้วว่าผัวนอกใจเพิ่น
แม่น
เป็นหยังอืม
นอกใจบ่พอเลย ยังทุบตีเพิ่นอีกนะ
แม่
แสดงถึงว่าเพิ่นมีคนอื่นน่ะล่ะ
แอน
ถึงเป็นเช่นนี้ ป๊าดเป็นตาลิตนดีเนาะ
เออลุงสัปเหร่อ
อืม
หนูก็เป็นจังซี่เพิ่นว่า
นั่น คือ
ก็ยังว่า
คือเป็นตาลิตนเราแท้
ชีวิตหนูก็เป็นจังซี่เพิ่นว่า
ครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อจากดูนะครับเนาะ นางอายุยี่สิบเก้าปีครับนางอายุยี่สิบเก้าปีลูกน้อยท้องได้เก้าเดือนต้นๆนะครับเนาะใกล้จะคลอดแล้ว เอาละนางมานี่ ถ้าหากว่าวิญญาณของนางกับลูกน้อย
เออดวงวิญญาณนางมาเด้อ
ได้รับหูรับทราบแล้วบัดนี้ผู้ขาก็สิได้เฮ็ดตามสัญญา
ตาเอ้ย
บัดนี้สิร้องเพลงให้กับนางฟัง หลังจากร้องเพลงเสร็จก็ขอให้นางจง ให้โชคให้ลาภเด้อสาธุสาธุ
อืมสาธุสาธุสาธุ
เอาละนางมานี่พร้อมยังการพร้อมแล้วขอให้วิญญาณนาง บ่ว่าสิสิงสถิตอยู่ไหนจงออกมานางจงออกมาสาธุสาธุหายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของนางครับพร้อมหน่อยครับเพิ่น
แม่น
พร้อมสิฟังเพลงแล้วครับ นางเอ้ยนางเอ้ยป่านนี้ผู้ข้าก็พร้อมแล้วสิร้องเพลงให้ นางขอให้นางพร้อมกับผู้น้อยจงออกมารับฟังแล้วนางเด้อสาธุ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  สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ปัดนี้เนาะในเวลาอันสมควรนะครับผมสิร้องเพลงให้นางฟังครับ สับเปลือมานั่งตรงนี้เด้อ
อ่ะบ่ม่วงหล่น
อหย่างอะไรอีกบาทนี่ฮะ ห้อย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 อหย่าง
ป้าดว่าแต่วิญญาณของนาง
ตาย
เอาละนางมานี่ พร้อมแล้วก็จง ออกมารับชมรับฟังเพลงพร้อมกับลูกน้อยเด้อนางเด้อ เอาวิญญาณข้าไปแทนซึ่งผลงานเพลงนี้ครับ ผมกับเด็ดแต่งให้นางโดยเฉพาะครับเพราะว่านางอายุยังหน่อยและการมีท้องเก้าเดือนแล้วเนาะถ้าหากว่าจะให้นางจบชีวิตเช่นนี้ขอให้เอาวิญญาณผมไปดีกว่าได้ไหม
โอ้
สาธุสาธุ หลังจากร้องเพลง ให้ฟังแล้วอย่าลืมสามตัวแล้วนางเด้อสาธุสาธุ เอาวิญญาณข้าไปแทน โอ้ยลูกหน่อยไปใส่นอกบ้าน
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญา ว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษทัน นรกถึงได้ติดตามดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์ ยังจึงต้องลำเลียงข้าห้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ ขอให้ดวงวิญญาณของนางพร้อมลูกน้อยจงรับทราบด้วย ว่าผู้ข้าก็ได้มาตามความฝันแล้วจงออกมา สาธุ ลูกน้อยเราไปใส่นอกบาทลูกน้อยเรา หาพ่อพ่อเนาะครับเนาะ
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง ข้าห้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้ โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทนให้นรกสั่งการดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ เป็นอย่างน้อนางต้องจากไปในวัยอันไม่สมควรเพิ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ กันหูว่าเป็นแบบนี้เนาะคือพอเอาวิญญาณของชินบาร์เบอร์ไปแทน สาธุสาธุท่านผู้ชมครับ หลังจากผมได้ร้องเพลงให้กับวิญญาณของนางนะครับเนาะ วิญญาณสาวทองก พรกับลุงน้อยครับ บัดนี้เป็นหน้าที่สำคัญนะครับเนาะ ถ้าหากว่านาง พอใจในสิ่งที่ผมกระทำให้แล้วบัดนี้ผู้ขาสิขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นสามตัวหรือก็สองตัว วันประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเท่านั้นเนอะ
แมน ใช่
สาธุสาธุ ผมก็ได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับนางครับ
แมน
บ่ว่าสิเป็นตุ๊กตากะอันนั้นมาให้ลูกของนางนะครับเนาะ
ครับแมน
เป็นขนมขนมเป็นนมครับ
ขนมทั้งนม
แต่ว่า
ทั้งหยัง
สิ่งที่ผมให้ กับนางครับก็คือเสียงเพลงนะครับเนาะเพราะว่านางต้องการเสียงเพลงเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่านาง พร้อมแล้ว ที่จะมอบโชคมอบลาภให้กับผู้ขา ก็ขอให้นาง จง ออกมาเถอะนางเด้อสาธุสาธุ
สาธุสา
แสดงว่าวิญญาณของนางครับเพิ่นรับหูแล้วเนาะ
เอา เอา อหยังไรบาทน
เพิ่นรับหูแล้วครับ
ี้
อ่ะสับเปลือเอาบาตรมาไปเอาบาตรมา
โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมุสุโขอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมุสุโขอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมุสุโขสาธุสาธุเอาละนางมา ถ้าหากว่านางสิหายตัวได้งวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้นางจงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชาย ก็ให้นาง จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้หมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาททั้งสองตัวและก็สามตัวสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอาละครับสาธุสาธุถ้าหากว่านางสิให้ตัวไหนเป็นตัวแรกเอาเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก็แล้วนางนะ ก็ขอให้นาง จงยิบโชคยิบลาภลูกตัวแรกให้กับผู้ขานางสาธุสาธุ เอาละครับนางให้นะครับตัวแรกนะครับเนาะตัวแรก ตัวนี้ครับนางให้นะครับตัวแรกครับ
ตัว
มาดูกันนะครับเนาะนางให้ครับเป็นเลขสองครับเนาะชัดเจนครับเป็นเลขสองสาธุสาธุต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วนางเอ้ยอย่าให้ซับหน้าซับหลังนางอย่าให้กลับหน้ากลับหลังให้ออกตรงๆอย่าให้เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหก
สอง แมน ครับ
ผู้ขาการเงินหน่อยอ่ะโมเมนต์ว่าผู้ขาเสียเอาคนเดียวสิได้นำเอาไปเผยแพร่ให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมเพิ่นถือนำ
เอฟซียังอืม
แม่น สิได้มีเงินมา
แล้วก็ตั้งต่างประเทศ
ทำบุญ ให้กับนางเนาะ
แมน แมนครับ
เอาละครับตัวสุดท้ายจริงๆครับตัวสุดท้ายจริงๆครับ
นี่ละ
ว่าจะเป็นตัวไหนครับ ปุเพวัสนิวัสนับจุปนหิเตนวัยมตันเชติเป็นอุปลังนิโทเกจสาธุสาธุเอาละครับ มาครับตัวสุดท้ายครับวิญญาณสาวท้องกลมแล้วเนาะเอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับนั่งให้นะครับ ลุ้นกันครับตัวไหนครับสองอะไรครับ เดี๋ยวนะ สงสัยสิเป็นไข่ไก่เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับสองศูนย์นั่งให้ก็คือสองศูนย์เนาะนี่คือเลขสองตัวล่างนะครับเนาะเอาละนั่งมาเนี่ย
สองศูนย์
ขอให้ตรงๆนะนั่งเด้อ ขอให้ตรงๆ อย่าตัวผู้ขานะนางเด้อ ฐานแม่นขันแม่นถือผู้ขาสิได้นำพระมาสวด ของนางพ่อของน้อยไปสู่สวงสวงสวรรค์อ่ะนางต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนางมานี่ สาธุสาธุ
นี่สองศูนย์นะ
เอาละ วิญญาณของนาง สิงห์ทิศจะได้เชือกเส้นนี้พร้อมน้อยขัดสิให้ตัวใดก็จงยิบโชคยิบลาภเลขจากกองสลากใส่มือผู้ขาเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเลยนางเด้อสาธุสาธุ เอาละครับนั่งเลยครับตัวแรกครับตัวแรกครับเลขสามตัวครับเนาะเลขสามตัวเป็นตัวยังไงปะนี่เดี๋ยวเด้อเป็นเลขหกหรือเลขเก้า เดี๋ยว ไม่ชัดเจนนะครับเนาะผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง
ดูดีก่อน
ลักษณะเช่นนี้นะครับเนาะเป็นเลขหกนะนี่
อืม
นี่มีขีดตรงนี้ต้องเป็นเลขหกเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่งให้นะครับเนาะ ตัวแรกครับ เป็นเลขหกนะครับเนาะ เป็นเลขหกสาธุสาธุ มาลุ้นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นตัวที่สองเอาละนั่งมานี่ยังไงก็ตัวที่สองแล้วขอให้ตรงๆอย่าให้ซับหน้าซับหลัง ให้เลี่ยงกันสักละโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เอาละครับตัวที่สองเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามเป็นหกสาม
หกหกสาม
หกสามนะครับเนาะหกสามเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับ
หกสาม เหลือตัวสุดท้ายเนาะ
สาธุสาธุ
เนาะ
ตัวสุดท้ายแล้วนั่งเลยเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วนั่งเด้อสาธุเอา เพิ่งหยิบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หกสามอะไร
เพิ่งหยิบไปแล้วครับ
ดูดิ ดูดี
เลขสี่ หกสามสี่ครับท่านผู้ชมครับหกสามสี่หรือว่าสี่สามหกครับเนาะ
ๆ สาม ใช่
ก็ให้ท่านผู้ชมท่านไปพิจารณาครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้ขอโชคขอลาภกับวิญญาณ ของหญิงสาวของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาสรุปเลยครับมาสรุปเลยครับมาสรุปเลยครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับสรุปนะครับเนาะ สำหรับงวดประจำ วันที่สองครับเดือนพฤษภาคม
พฤษภา
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพิ่นให้เลขทั้งสามตัวและก็สองตัวครับก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเนาะเลขสามตัวครับก็คือหกสามสี่
แม่
สี่สามหกนะครับเนาะสี่สามหก ส่วนเลข สองตัวครับเพื่อให้สองศูนย์ครับเนาะสองศูนย์อ่ะส่วนเลขสามตัวถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิบเป็นประเด็นอาจจะเป็นสี่หกหกสี่ สามหกหกสามอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับเนาะท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าป่าเจ้าเขาโดยเฉพาะวิญญาณของสาวทองกลมพร้อมกับลุงน้อยนะครับเนาะจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมจงถูกรางวัลที่หนึ่งให้มีโชคให้สมหวังสมปรารถนาให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาครับมื้อนี้ครับผมชินบาร์เบอร์
ครับ
Studio พร้อมกับซับไปเลยครับกสิขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ แม่น สวัสดีครับ